ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม One Piece Bountr Rush นะครับ อ่า ก็วันนี้ผมก็เก็บเพชรได้โดยประมาณแล้วนะ แล้วก็มีตู้มาใหม่ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราไปดูเลยนะ ว่าเป็นตู้อะไร อ่า ก็มีตู้ฟรีใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนี้ผมมาล้างเกลือนะ รอแป๊บนึง แล้วก็มีตู้แบบสีน้ำเงินใช่ไหม บลู อ่าฮะ มีอ่า สโมกเกอร์ แล้วก็ลูฟี่ทาโร่ใช่ไหม แล้วก็นิโคโรบิน อือฮึ แล้วก็นี่ด้วย อ่า คารอนเนี่ย แล้วก็ที่ผมจะสุ่มนะ ก็เป็นตู้นี่เลยฮะ อืม ตู้ของเรนดี้นะ แล้วก็ลูฟี่ทาโร่ แล้วก็มังโก้ด้วยนะ อ่าฮะ มาครับ เตรียมใจเตรียมพร้อมแล้ว อือฮึ ลูฟี่ทาโร่ผมก็มีนะ อัพระดับหนึ่งแล้ว ผมจะมาอัพต่อเพิ่มอีกที แต่ที่อยากได้คือเนี่ย ซิลเวอร์เรนดี้นะ อือฮึ มาโก้ก็มีแล้ว อ่า สายยู สายยู อือฮึ เดียกเรส อย่างเท่ อาโป อ่าฮะ บาโทโลมิโอ อ่าฮะ ประมาณนี้นะ <coughs> เอ เซตไหนที่ว่ามันสุ่มเยอะกว่ากันนะ ดูโชว์ก่อน มัน drop เพิ่มนะ ที่ผมมาดูอ่ะ อ่าฮะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อืม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาการสู้ฟรีก่อนเลยนะ ไอ้ตัวนี้ผมน่าจะไม่สุ่มนะ อืม มาจากการสู้ฟรีก่อน มาครับ หายใจลึกๆ วัน เดือน ปี แต่มีการแก้เคล็ดด้วย ก็บอกว่าให้สับไปสับมาอย่างนี้ใช่ไหม อืม อ๋อ เออ มา จะวิ่งไหม อ่า แบบพาเลทด้วย เอ้ย ได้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  หนึ่ง สอง สาม มา อืม ทิ่มเข้าไป โคโร มิน อือหือ สองดาว สองดาว ไม่เอา อ่า เสียบเข้าไปลูฟี่ สามดาว อืม จอน ไม่เอา อ่า ชอปเปอร์ ไม่โอเค อ่ะฮะ เต้นนี่เต้นดิแฟรงกี้ แฟรงกี้ อ่า นามิ ใครเอ่ย ยังอีก ไม่อยาก skip นะมันมีลุ้นอ่ะ ไม่เอา ชื่อยาวๆอ่านี่ไง อือซ้ำอีกแล้วนิโคโรบิน อ่า เอออัพก็ไป อ่า โอเคได้ผลได้ผลเดี๋ยวไปใช้กับตู้นู้นมั่ง อือจ้าแสนสวย อ่าเก็ตอัพ แปดสิบ จ้าเดี๋ยวเราปั้นนะ แล้วก็มานี่นะ อืม ใจเต้นตับตับตุ๊บเลย <laughs> ตัวนี้ใช่ไหมสามสิบฟรีห้าสิบสามสิบก็ห้าสิบ ประมาณร้อยหกสิบนะผมก็มีอยู่ โอเคพยายามสุ่มเท่าที่สุ่มได้นะแต่ว่าน่าจะใช้หมดนั่นแหละ ครับไป มาตามแผนเดิม เออเห็นก็บอกมาว่าพี่ทำอย่างนี้ดูนะ จะเปิดมันจะมั่ว เออ เรนลี่จงออก อืมวิ่งพาเลทแล้ว ตุบตับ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  ขอให้ไม่เกลือเออตัวแรกเลยเหรอ อืม อ่าฮะ อืม ได้ปั้น มาตัวแรกเลยเหรอ เฮ้ยตัวแรกจริงเหรอ ตัวอื่นมียังไหม <laughs> ได้เสียวแต่ว่าเอ้ย น่ะ ต้องคลิก อ่านิโคโรบิน อ่า อืมเนี่ยปาร์ตี้โซโรวาโนโอ้ย ก็ยังดีครับอืมได้ปั้นเพิ่มมีแล้ว โอเค อืมแฟรงกี้ <laughs> โอเค หมดแล้วปะ ยังอีกเหรอ อ่า อ๋ออาปูด้วยอยากได้ซิลเวอร์เรนลี่อ่ะ เออเอาเข้าไป อืม เออโอ้ ก็เยอะอยู่นะ อ๋อ โอเค จ้าแปดแปดสิบอีกแล้ว อือฮึ อ่าต่อไปก็ สุ่มฟรีใช่ไหม อ่าสุ่มฟรี เรนลี่ออกนะลูฟี่วานโนก็ได้นะขอเหอะขอขอ ทำดอกมั่วก่อน เออเอา พาเลทอีกไหมอ๋อไม่ไม่ไม่พาเลทแล้ว อืม ทิม อืมซันจิ อ่าฮะ จากโก้ อ่าฮะ อ่าฮะ อืมโซโลปีสอง อ่า โซโลออกจังก็อยากได้นะ อืม อ่า <laughs> มีบั๊กด้วย ปากี้อา อ่า อือฮึ ไปทีละหน่อยอ่า อ๋อพาเลต อ๋อ นิโคโรบินมาจังอ่ะเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะนิโคโรบิน อืม โอเค ได้มาสองตัวนะปีสอง นิโคโรบินกับโซโล อ้าย นี่เลลลี่ไม่ออกแล้วเหรอ ออกเถอะ เลลลี่ราชนรก อีกทีอ่ะ อืม อืมมา พาเลตไหมอืมพาเลตเอาเอาเอาพาเลต เลนลี่มานะ อืม เฮ้ย นี่ต้องเอามันก็แจ็คสันมาทำไม อืม หมัด อืม เอาออกไป ลองดูที่ผมหมดพิษผมจะออกไหม มาทำไมจนภูเขานี่ อือฮึ นามิ อุซอป เอ้ย ไหนอ่ะ อืม ไม่ต้องพูด มาอีกแล้วนิโคโรบิน อืมจะร้อยได้มั้ง อืม <laughs> โอ้ยปวดตับ ไม่มาจริงเหรอ ครั้งสุดท้ายเอาเอาเข้าไป อืม เอา ก็สามสิบใช่ไหมก็อีกห้าสิบ มา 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 อืม อ๋อไม่ได้เว้ย อ๋อ อืม มาอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเมื่อเมื่อกี้เลย เออ รัวๆปักเข้าไป อืม พี่จะไม่มาจริงเหรอ เห็นคนอื่นก็ได้เอาได้เอา อ่า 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 อ่าแฟรงกี้ อืม ความเกลือจงหยุดจุติเออจุติจริงๆโอเคมาอีกรอบนึง อ่า อยากได้ราชันเอนดี้อ่ะ ไม่ต้องนั่นมันแล้วกดไปเลย การันตีด้วย อืม มา อืม อืมได้รอ รังนี้ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ การันตีของเขาเหรอ อ่าฮะ ออกเหมือนครั้งแรกได้ไหม ลูฟี่ อ่า อ่าเอาเข้าไป อืมไม่มาราชาเนลลี่ ไปไหนอ่ะ อืม อืมไม่มาแล้ว อ๋อ นี่เหรอ โอ้ยดอกเบลจริงๆเหลืออีกกี่ทีนะ อ๋อ ร้อนตัวนิวใช่ไหม ไม่ต้องขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นอัพอยู่ แปดสิบ ใส่โล่ โอ้ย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  ไม่มาจริงเว้ย อะไร network หลุด โอ้ยมันได้อย่างนี้เลย สุ่มจนหลุดน่ะ เอาดิ มาสุ่มใหม่ ไหนแล้วอยู่ไหน หมดแล้วเหรอ โอ้ย มาตู้นี้ท่าน อืม มา ตู้นู้นหมดไปแล้ว อ่าโฮลี่ไทม์ มา หมดตัวหมดใจ อืม ทันจิ ไม่ต้องเตะก่อน อ่า โอ้ย เกลือ อืม ไม่ได้ราชันเดนดี้จริงๆด้วย อืม โอ้ย อืม นามิ เอ้ย ไม่ใช่ มิโกโร มีบี้ เออ บีบี้ อ่า โอเค โอเค สุดยอดแห่งฟาร์มเกลือ หาเขาไม่เจอ เอ้ย แห้วอีกแล้ว ครับ ก็กินแห้วไปตาม <laughs> ตามระเบียบนะ <laughs> ก็สวัสดี เอฟ พี เอส จะนั่งเล่นก็จะกลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย